นี่ครับ นาน้ำ นาน้ำต้องทำเป็นนาตมเลยครับ ใส่เทอร์โบใหม่ ใช้ไรกว่าเดิม แต่ก่อนเป็นเทอร์โบ 2,500 ครับ ตอนนี้ก็ใส่เทอร์โบอันเก่าของผมครับ เทอร์โบช่างอ้วน คันนี้ เอามาแปลงใส่ครับ อันเก่าของผม อันเก่าที่อันแรก โอ้ หอนนี่อยู่ นี่ 47 กับ MU นี่หน้าปั่นนี่คนละอย่างกันเลยนะ อันนี้จะหน้าเล็ก นี่หน้าใหญ่ไหม หน้าใหญ่ ใหญ่กับเล็กเห็นไหม คนละอย่างกันเลย อันนี้ 2 เมตร 2 เมตรกว่าแล้ว นี่น่าจะเมตร 80 คันนี้ หน้าคนละอย่าง กินคนละอย่างกัน นี่ก็จะทำนาต้มนะครับ ทำนาต้ม มีที่ไหนแบบน้ำเยอะอย่างนี้ทำนาต้มบ้าง นาต้มก็คือจะปั่นก่อนนะครับ ปั่นแล้วค่อยหว่านทีหลังนะครับ พนักงานหว่าน เรียงแถวเลยครับ เรียงแถวหน้ากระดานเลย <coughs> เรียงแถวหน้ากระดานนี่ก็ประมาณห้าคนครับ เมื่อราโชรุ โอ้ อากาศ โชดคุมงานเลยนะ <laughs> เขาให้มาหว่านข้าวยกข้าว โอ้
บาวี
บาวี โคนไม้ นี่ก็เพิ่งเปลี่ยนกันเมื่อวาน เพิ่งเสร็จ ทำคอหอน
พี่ก็ไปเปลี่ยนให้เลย
ก็ใส่เมื่อวานไง
ใส่
เออ สวม เมื่อวานที่ทำที่บ้านน่ะ ของพี่ก็ทะลุเหมือนกัน ทะลุแล้วตัวเนี้ย ทะลุ ของผมก็ทะลุเหมือนกัน โดนใบลอตเตอรี่นี่แหละ เละตุ้มเป๊ะเลย ไอ้บ้านไหนสเตย์อะ ฮะ นาต้ม นาต้ม ที่ไหนเขาทำกันบ้าง ช่วงนี้ฝนตกทุกวันครับ ฝนตกทุกวัน มันต้องใส่ท่อใหญ่ว่ะ ถึงมันจะหอนดังกว่านี้ นี่ 47
เดี๋ยวลูกพี่มาส่วนดี ล้างออก
ยัง ล้างอะไรเร็วแท้ ฮะ เสร็จหมดแล้ว ก็หว่านตาม นี่ก็ โอ้โห ทำถนนเละตุ้มเป๊ะเลยครับ ดีแล้วผมไม่เอาอีกคันหนึ่งมา เอาวิบากมา <laughs> ขี่ง่ายนะ แต่ถ้าคันใหญ่ติดเนี่ย ไอ้ 49 ติดเนี่ย ไอ้ 47 นี่ดึงไม่ขึ้นนะ ต้องเอาใหญ่ๆ ด้วยกัน ต้องเอาใหญ่ๆ ด้วยกัน ถึงจะขึ้น ดูตาเอิร์ธแกปั่น แกเหยียบแต่รอยเดิมเลยเนาะ แกก็ไม่ไปทางนี้เลย แกเหยียบแต่ร่องเดิมเลย อ๋อ หรือไล่ดินก่อน ไล่ดินให้เสมอก่อน เออ ยิ่งจะไม่เสมอเลยบัดนี้ แต่ของผมปั่นเนี่ย ผมเอาผานหน้าออกนะ นี่จะเหมือนคันใหญ่เนี่ย เนี่ยจะเอาผานหน้าออก เวลามันเข้ามุมเก็บมุมเก็บอะไรมันก็จะดีครับ จะดีกว่า โอ้ อันนี้ทะลุเจริญเลยว่า เลิกใบเฮ้ย สามอันแล้ว
สี่อะ
สามสี่อันน่ะ โดนใบโรตารี่ ไป ไป ไป
36 ตัวแรง
ไหน เออ 36 ครับ คันเล็ก อันนี้ MU กับ 47 โอ้ คนงานดี ไป เดี๋ยวเราก็ จะไปเตรียมอุปกรณ์รถเรา จะไปที่ไหนกันต่อ เรารอติดตามชมตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ